จะเป็นยังไงถ้าเจ้า Spy X Family มาอยู่ในเกม Dress to Impress ใน Roblox อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กับช่องอันวริสาอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ มากันในธีมของ Spy Girl นะคะ หรือว่าผู้หญิงที่ร้อนแรงนั่นเองค่ะ เราก็คิดว่าเราแต่งเป็นยอเลยนะทุกคน ซึ่งยอเนี่ยเขาจะมีผิวสีขาวเนาะ แล้วเขาก็จะแบบว่าใส่เป็นเดรสกระโปรงแบบว่าเออแอบเซ็กซี่นิดนึง แต่เราเนี่ยไม่มีเกาะอก คือมีเกาะอกแหละ แต่เราอยากให้มันแบบมีเส้นๆน่ะ เหมือนกับของเขานะคะ เหมือนกับของต้นฉบับเนาะ นี่เราก็จะใส่สองเส้นแบบนี้เลยนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็แบบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี <laughs> โอเค อุ๊ย เราคิดว่าเสื้อตัวนี้ดีกว่านะคะ โอเค โอเค เราใส่เป็นตัวนี้เลยเห็นปะ มันก็จะมีความเป็นแบบว่า อุ๊ย หลายเส้นจังเลยอะไรอย่างงี้ โอเค ต่อไปนะคะ เราใส่สร้อยคออันนี้เลยค่ะ เป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลย อุ๊ย สวยงาม เซ็กซี่ ร้อนแรงที่สุดก็ต้องเป็นยอฟอร์เจอร์เราไหมล่ะค่ะ โอเค แล้วเราก็จะใส่ชุดอันนี้เลยนะคะ เพื่อให้มันเป็นแบบว่าเออ ด้านหลังยาวแบบเนี้ยทุกคนมันจะน่ารักมากเลย แล้วเราจะเลือกอ่าข้างล่างนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เนาะ ความจริงอ่ะเขาจะมีสีแดงแค่ด้านในเท่านั้นใช่ไหม แต่ว่าพี่อันไม่มีกระโปรงแบบนั้นไง พี่อันก็จะเอาเป็นอย่างนี้ไปเลยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็รองเท้าจะเอาเท่าเข่าสีดำไปเลยแบบนี้วิเป็นไง เริ่มแซบแม่ทุกคน เอาจริงมันก็ดูเป็นยอฟอร์เจอร์อยู่นะ เอา <laughs> เออ มันก็คลับคล้ายคลับคลายอยู่ โอเค เราติดโบให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าสังเกตว่าเขาจะมีแบบเหมือนอ c เซสซอรี่นะคะ คาดผมที่เป็นสีทองใช่ไหม เราก็จะใส่รวมกันอันนี้เลยนะคะ แล้วปรับให้เป็นสีทองให้หมดแบบนี้ อุ๊ย เอาดีๆ ดูออกอยู่ปะ ก็ดูออกอยู่นะว่าเป็นยอน่ะ ยอตัวเองหรือเปล่าหรือ <laughs> ยอตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นยอจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะใส่ถุงมือดีไหม นี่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 เห็นปะถุงมืออันเนี้ยถ้าเราเอา fur ออกอ่ะมันจะเป็นถุงมือเหมือนของยอเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโลดโอเค ขอเก็บเงินสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มาทำผมกันดีกว่า ทรงผมของยอเนี่ยเหมือนเขาจะมวยก้าวขึ้นไปแล้วก็มีหน้ามาใช่ไหม แต่พี่อันคิดว่าพี่อันจะเอาผมหน้ามาก่อน เออ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นมวยก้าวขึ้นไปก็น่าจะต้องเป็นอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทรงนี้ไหม แต่คือแบบเนี่ยมันดูธรรมดาไปไหมอะทุกคนใช่ไหม มันดูแบบ เอ๊ะคือผมด้านหน้าเขาจะยาวไง แต่ว่าอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองแต่งหน้าดูก่อนนะคะอุ๊ยเอาดีๆ สีแบบเข้ากับสีแดงมากเลยอะสีดำมาดูดิดูดิ มันดูเปรี้ยวแซ่บมากเลย ดิฉันเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาหน้าอันไหนนะคะ เอาอันนี้ก็แล้วกัน อุ๊ย เอาดีๆ มันดูแบบ เออเราคิดว่าเราเปลี่ยนผมดีกว่า มันคือข้างหน้ามันยาวน้อยเกินไปหน่อย เราคิดว่าถ้าเป็นแบบปล่อยผมยาวไปเลยก็น่าจะน่ารักกว่านี่ เพราะความจริงยอเขาก็ผมแบบว่าผมยาวเนาะอะเอาเป็นว่าลืมลืมเกล้าผมกันแล้วกันนะคะเวอร์ชันนี้ <laughs> ออกไปจัดการศัตรูวายร้ายก่อนนะคะ แต่ว่าลืมเกล้าผมไงโอเค เดี๋ยวเราจะปรับอันนี้ให้เป็นสีทองกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันเหลืองเกินไปสำหรับอ c เซสซอรี่ของเรานะคะ โอเควางไปเลยก็จะเป็นประมาณสีนี้เลย อุ๊ย เอาดีๆ ดูออกปะน้องๆให้กี่คะแนน เออ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ อุ๊ย ดิฉันว่าได้ ดิฉันว่าร้อนแรงที่สุดแล้วดิฉันนี่ โอเค เดี๋ยวเราปรับอ่า เดี๋ยวเราจะก๊อปปี้สีผิวนะคะ เพื่อที่จะทำแบบว่าเหมือนเป็นแบบอ่ากำไลที่แขนนะทุกคน เพราะว่าบริเวณแขนเขามันจะมีเหมือนแบบเออเส้นๆใช่ไหมเราไม่มีไง เราก็จะพยายามใส่ลงไปให้แบบ <laughs> ให้มันดูเป็นเส้นเยอะที่สุด เออ ถึงแม้ว่ามันจะต่ำหน่อยอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ได้อยู่นะ มันก็น่ารักอยู่นะทุกคน เอาดีๆ ได้อยู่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  เออ เดี๋ยวเราคิดว่าเราเพิ่มกระโปรงสักหน่อยดีไหม เพิ่มเป็นกระโปรงตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่สีดำเข้าไปนี่ไง นี่ไง เป็นไง ทุกคนเลิศนะ สวยนะว่าไม่ได้ และแล้วก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์โอเคค่ะ คนแรกมาเลย โอ้โห โอ้โห สีแดงนี่คือสวยมาก แต่เธอมาธีมแดงดำเหมือนฉันเลย ให้สามดาวก็แล้วกัน เฮ้ย คือความร้อนแรงความแซ่บมันก็ต้องสีแดงดำถูกไหมอุ้ยแต่คนนี้คือแบบเราชอบสร้อยมากเลยอะชอบความแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยให้สี่ดาวไปเลยค่ะ อ่ะ เลิศนะ ถือกล้องมาด้วยค่ะ คนนี้มาในธีมดำแดงอีกแล้ว <laughs> โอ้ my god คือทุกคนจะดำแดงไปหมดเลยใช่ไหมคะ หรือยังไงให้สามดาวก็แล้วกัน ว่าแต่เขาอีเหน่าเป็นเองนะคะ ดิฉันก็แดงดำเช่นเดียวกันค่ะ แต่เอาดีๆ คือชุดดิฉันคือครีเอทีฟนะ คือชุดดิฉันคือแบบว่าเออทำหลายอย่างนะ ต้องให้ดาวเยอะๆแหมและแล้วผู้ชนะ นั่นก็คือ และก็มาในธีมของนักสืบซะด้วยไง โอ้โห แบบนี้ก็เข้าทีเลยค่ะ โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องไปเปลี่ยนร่างก่อนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเป็นลอยฟอร์เจอร์นั่นเอง ว้าย เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เอ้ย ไม่ใช่ครั้งแรกสิ เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่ดิฉันเนี่ยแต่งเป็นผู้ชาย <laughs> ดูท่ากระโดดดิ โอ้ my god โอเค โอเค โอเคเออมัดแมน มัดแมน <laughs> โอเค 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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น โอเค เราต้องหาเสื้อผู้ชายนะคะ ซึ่งเสื้อผู้ชายในแบบเนี้ย มันแอบน้อยอะมันน้อยมากเลยอะทุกคน โอเคอ่ะชุดนี้ได้อยู่ไหมอุ้ยได้อยู่นะ เพราะว่าเสื้อกั๊กข้างในเขาจะเป็นสีเขียวแบบอาเขียวอาออกขี้ม้าหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาเสื้อด้านนอกทับเอา อุ้ยนี่นี่นี่สีเป็นประมาณนี้เลยใช่ โอ้โห แค่นี้ก็ดูเป็นรอยฟอร์เจอร์ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยดูแบบดูใช่แล้วนะคะ โอเคเราจะ copy สีไว้เนาะแล้วก็เอออันนี้น่าจะเป็นเน็กไทโอเค ปรับเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เอ่ออีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเออเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปรับสีแดงก่อน โอเคเออไม่ใช่อันนี้อันไหนนะอันไหนนะเอ๊ะเอ๊ะยังไงอ๋อไม่ใช่อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ <laughs> ดิฉันสับสนนิดหน่อยโอเคโอเคปรับอันนี้เป็นสีเขียวเนาะแล้วก็อ่าตรงเนคไทเนี่ยเราจะเอาเป็นแดงแบบกำๆนิดนึงประมาณนี้เออไม่ให้แดงสดจนเกินไปนะคะให้แบบมีความสวยงามนิดนึงต่อไปนะคะก็จะมาเลือกกางเกง <laughs> มีแค่นี้ค่ะโอ้แต่ว่าถ้าเราใส่เสื้อทับอะมันเนี่ยดูดิมันเห็นแบบเห็นหมดเลยอะเห็นด้านในหมดเลยอะไม่มีอันไหนที่สามารถทับได้แล้วเหรอคะโอเคเดี๋ยวขอลองเสื้อก่อนอูอันนี้ก็ไม่ได้เลยอะคือมันไม่ได้เลยอะคือแบบเขาจะมีเสื้อคลุมข้างนอกที่เป็นสีเขียวใช่ไหมแต่คือเราไม่สามารถใส่เสื้อคลุมแบบทับตัวนี้ได้เลยโอเคไม่เป็นไรเราใส่กางเกงไปเลยก็แล้วกันนะคะปั๊มอุ๊ย โอ้โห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 มองจากดาวอังคารก็รู้ค่ะว่าคือรอยโอ้ยตายแล้วชุดเขามีเอกลักษณ์มากเลยเนาะแบบเขียวแล้วก็แดงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นโคนันก็จะเป็นน้ำเงินแดงอะไรแบบนี้ปะเออแต่อันนี้คือแบบดูรู้เลยว่าเป็นรอยฟอร์เจอร์แน่นอนนะคะโอเคใส่รองเท้าให้เขาหน่อยนะคะซึ่งรองเท้าเนี่ยก็จะปรับเป็นสีดำให้หมดเลยแบบนี้นะคะใครว่าดิฉันไม่ตรงธีมเนี่ยดิฉันโกรธมากเพราะว่าดิฉันเนี่ยคือสายลับ detective นะคะดิฉันคือสายลับนะคะโอ้ เลือกทรงผมไปสักหน่อยนะคะเอาผมทองแบบนี้เลยโอ้โห ทรงผมผู้ชายก็คือมีน้อยแต่ดิฉันเกลียดท่ากระโดดที่สุดละเอาดีๆอะดูหน้าตากันบ้างนะคะโอ้ โอเคโอเคอันนี้ได้อยู่เออเอ้ยอันนี้ก็ได้นะแต่ดูง่วงไปหน่อยเอาอันนี้ก็แล้วกันนะคะดูแบบว่าหล่อเท่ดีหรือว่าอันนี้ดีอ่ะอืมอันนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้น่าจะดีกว่าอืมโอเคโอเคโอเค และแล้วก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์โอ้โห เธอคะเธอค่ะเธอจะแบบสวยเกินไปไหมคะใส่กระโปรงยาวแบบนี้มันไม่ทะมัดทะแมงหรอกนะเธอจะเป็นสายลับได้ยังไงอ่าเป็นไงเป็นไงนี่สายลับมันต้องใส่สูทผูกไทแบบนี้ฮะ <laughs> โอ้โห มันต้องแบบนี้สิคะโอ้ ไปกันแล้วดูท่าดิแล้วดูท่าดิโอ้โห อุ้ย คือชุดนี้สวยมากสวยสวยมากสวยสวยเกินฮะโหให้สี่ดาวไปเลยและผู้ชนะนั่นก็คืออุ๊ย ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับที่สอบจ้ะ <laughs> มาค่ะ back to school นะคะอุ้ย ดังนั้นนะเราก็จะแต่งเป็นน้องอาเนียเลยค่ะ ซึ่งน้องอาเนียเนี่ยจะเป็นแบบว่าอ่าพี่อันอาจจะไม่ได้แต่งเหมือนเขามากนะคะ เพราะว่ามันมันเหมือนได้แหละ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสวย ดังนั้นพี่อันจะแต่งแบบที่คิดว่าสวยที่สุดกันแล้วกัน เออขอตามใจตัวเองนิดนึงอยากได้อาเนียเวอร์ชั่นแบบสวยอะค่ะ แต่เราก็จะเน้นเป็นสีดำทองแล้วก็ขาวเนาะเออก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็กระโปรงเอาเป็นบานๆแบบนี้สีดำเห็นปะความจริงแค่นี้ก็น่ารักแล้วอะเดี๋ยวเราไปหาอะไรแทรกที่เป็นสีทองทองนะคะ ให้มันดูแบบว่าดูเหมือนอาเนียนิดนึงนี่นี่นี่เราจะเอาโบอันนี้นะคะ นี่นี่นี่อุ้ยได้อยู่ปะน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราปรับอ่าโบนะคะ เป็นสีประมาณแดงดีไหมอืม สีแดงก็ได้อยู่นะ ก็น่ารักดีเออเอาเป็นสีแดงนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าอ่าบริเวณเนคไทเขาเนี่ยจะแอบมีสีแดงนิดนึงเนาะใช่ไหม <laughs> ใช่แหละ ต้องใช่แหละ เท่าที่พี่อันจำได้โอเค เนี่ย ดูเป็นอาเนียป้า แค่ใส่สีทองเข้าไปตรงขอบปลายกระโปรงก็คือดูเป็นอาเนียแล้วค่ะ เราจะอ่าใส่แขนเข้ามานะคะ เพื่อเพิ่มความพองของแขนแบบนี้นะคะ นี่ ให้มันดูเหมือนชุดนักเรียนมากขึ้นนะคะ แขนก็ต้องพองๆใช่ไหมล่ะ จะมาแบบรัดรูปก็ไม่ได้เนาะ ดูไม่เป็นชุดนักเรียนเท่าไหร่ แล้วก็ทรงผมนะคะวิเอาอันนี้ดิป้า แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้ อุ้ยน่ารักนะ หรือว่าเราจะเอากับทรงนี้ดิ อืม มัน มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่หรือเปล่า เอ๊ะ ยังไงดีสิ เอ่อ พี่อันคิดว่าพี่อันจะใส่เป็นอ่าหน้าม้าดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้เลยเนาะ อ่า ปรับเป็นสีชมพูให้หมดเลยนะคะ มันดูเยอะไปไหมทุกคน มันน่าจะดูเยอะไปเนาะ อะ อะ ไหน เอายังไงดีสิ อ่ะ ปรับสีเป็นอันนี้ แล้วก็ถ้าสว่างขึ้นมันก็ อืม ไม่ค่อยสวยไหม ไม่สวยไหม ไม่สวยอะทุกคน อ่ะ เอาสีปกตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรา อ่าทำการยังไงดีอะคือตรงหน้าม้ามันสว่างเกินเห็นปะ คือแบบ <laughs> ด้านหลังก็คือขี้เหร่มาก โอเค หน้าตาเราจะเอาแบบเบลๆไปเลยนะคะ แล้วก็เราคิดว่าเราน่าจะเอาผมตรงนี้ออก อุ๊ย ได้เลยทุกคน โอ้โห ทรงนี้น่ารักมากเวอร์ โอเค เก็บเงินสักหน่อยนะคะ แล้วก็เราคิดว่าเราต้องมีโบสักหน่อย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีไออ่าเหมือนหูแมวอะค่ะ แต่ว่าเรามีโบสองข้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อุ๊ย ได้อยู่นะ ก็ดูออกอยู่ป้าว่าเป็นอาเนียน่ารักอยู่ โอเค เราจะใส่ถุงเท้าด้วยนะคะ ซึ่งถุงเท้าเนี่ยเราจะเอายาวหน่อย แล้วก็เป็นสีขาวไปเลยนะ แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการใส่รองเท้านักเรียนนะคะ แบบนี้เป็นสีดำไปเลยค่ะ อุ๊ย ดูรู้อยู่นะว่าคืออาเนียใช่ไหมโอ้คือโทนสีมันใช่ไง มันก็จะดูออกว่าเป็นอาเนียค่ะ โอเค เราทาเล็บสีชมพู สีชมพูไปให้หมดเลยแล้วเราก็อ่าใส่กระเป๋าสักหน่อยดีไหมเพิ่มความแบบเป็นสครูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอุ้ยได้อยู่นะกระเป๋าสีดำแบบนี้หรือสีแดงดีอะอ่าสีแดงน่าจะน่ารักกว่านะคะดูแบบอ่าให้มันมีสีอะไรที่มันเข้ากับตรงโบนิดนึงก็จะเป็นประมาณนี้เลยถือหนังสือด้วยดีไหมอืมไม่ดีเพราะว่าเราถือหนังสือแล้วคือบังโบหมดเลยค่ะอ่าก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้เลยนะคะสำหรับน้องอาเนียของเราถ้าน้องๆชอบตัวละครตัวไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะอุ้ยแต่จริงๆพี่อันชอบอาเนียมากเลยอะและแล้วก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์โอ้ยคนนี้คือแบบว่าแม่สาวนักบาสอะไรอย่างงี้ป้าแซบเกินคุณนะโอ้ก็ให้ไปเลยสิคะสามดาวนะอ่ะเลิศโอ้โหคนนี้คือมาในธีมแบบสีดำไปเลยอะสีดำไปเลยอะโอ้โหแซบมากเป็นนักเรียนที่แซบสุดอะไรสุดอ่ะดิฉันให้สักสามดาวและก็ถึงเวลาของอาเนียอาเนียอยากกินถั่ว <laughs> ใช่ปะพูดแบบนี้หรือเปล่าอุ้ยแต่ความจริงคือดูน่ารักมากเลยนะหวังว่าทุกคนจะชอบและผู้ชนะนั่นก็คือเราได้ที่สามค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะว่าชอบลุคไหนที่สุดหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะคะสำหรับวันนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ